นั้นจังหวัดศรีสะเกษเท่านั้นถึงจะกอบกู้วิชาชีพครูทางนี้นะฮะ แล้วผมก็ภูมิใจดีใจที่สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น คนที่ไม่ได้เป็นครูกลับมาผลิตครูทางสังคมไม่ใช่เป็น วิชาชีพชั้นสูงต่อไปไม่ ผมถึงขั้น สมาเลิกอย่างนั้นก็คือปัจจัยในเรื่องของ อมีพาหนะมีอาวุธเครื่องบินก็ได้จะไปรถถังก็ได้จะไปพาหนะใดๆได้ทั้งนั้นพาหนะและขณะเดียวกันนั้นอาวุธที่สำคัญที่สุดในวันนี้ได้หลอมรวมพลังองค์ความคิดต่างๆและรวมสมอง ถ้าเราไม่ใช่เป็นวิชาชีพควบคุม เราแต่หลังที่เราได้ต่อสู้ในเรื่องของกฎหมายครูจน
สุดท้าย ของพรบการศึกษาแห่งชาติ ที่จะต่อสู้ให้เป็นวิชาชีพชั้นสูง
ประเพณีอันดีงามของชาติมีมากมาย การจัดการศึกษาที่จะเป็นต้องจัดให้มีกฎหมาย พระราชบัญญัติการศึกษาให้สอดรับ แห่งยุคหน้า ด้วยการพัฒนาคนที่ความถนัดฐานะทุกโรงเรียนเป็นนิติบุคคลมีอิสระในการบริหาร เพื่อเร่งและบ่อนทำลายความสงบสุขและความมั่นคงของสถาบันสำคัญของชาติ สอง พัฒนาโรงเรียนของรัฐทุกโรงศึกษาจังหวัดศรีสะเกษประกอบไปด้วยองค์กรครู ผู้ประกอบวิชาชีพครู ยี่สิบสอง อำเภอทั้งจังหวัด จึงได้ดำเนินการยกร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ โดยการสนับสนุนและมอบหมายจากคณะยกร่าง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ สมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย สคท การยกร่างได้สำเร็จและนำสู่การวิพากษ์โดยผู้นำผู้ประกอบวิชาชีพครูจังหวัดศรีสะเกษในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่แนวทางการปฏิวัติการศึกษาไทย โดยมีสาระกรอบการศึกษาแปดประการดังนี้ หนึ่ง รัฐต้องจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นหลักสำคัญต่อไปโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆจากนักเรียนเพื่อให้การศึกษาสะอาดบริสุทธิ์เป็นคุณประโยชน์แก่นักเรียนและประเทศชาติอย่างแท้จริง